โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวนะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สองร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็เป็น ไอ ดี บ้านโตหน่อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็น่าจะเด่นเรื่องตั๋วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างนะครับ พลังนะครับอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านนะครับเลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า อันดับลานประลอง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครับผม อันดับพลังที่ สองหนึ่งสี่ พันด่านที่ หนึ่งแปดสาม ตัวละครสุดแกร่งนะครับ สองแปดหนึ่ง แล้วก็คิวอยู่อันดับสามครับหืม เรียกได้ว่าอันดับก็ไม่ได้แย่นะครับผม อ่า เอ เอส อาร์ แล้วก็ เอ เอส อาร์ Plus นะครับ UR ไม่มีนะ อ่า เอ เอส อาร์ Plus นะครับ ก็มี บาคุซันนะครับ โบลอส คาบุโตะ เกริว กาโร่ โกเกสึ แล้วก็อัศวินนะครับ เอ เอส อาร์ Plus อาจจะเป็นตัวเก่าๆหน่อยนะ อ่า แล้วก็ เอ เอส อาร์ นะครับ ซอมบี้ ซุยริว เกียโร จีนอส ยุง หมาเฝ้าบ้านแมว ทัตสึมากิ อัศวินกับเพื่อนปู่บอม เกลวินนะครับผมที่พิเศษนะ กาโร่ อย่างนี้ อ่า โอเค แล้วก็ของดองนะครับ ของดองก็มี ตัวดำนะครับ สองร้อยห้าสิบห้า ใบก็สบายๆนะครับสำหรับตัวละครที่จะเข้าใหม่นะ แล้วก็ก่อน อ่า ก่อนพวกทัชจะเข้าจะมีตั๋วเปิดใช่ปะ ก็ซื้อได้อีก อ่า ตีไป สี่สิบ ใบก็เป็น เกือบเกือบสามร้อย ใบนะครับ อ่า ตีเลขกลมๆไปนะครับ จะได้ง่ายๆนะ หินพัฒนาฮีโร่ปีศาจมีสองนี่ครับ หรือใครจะไปเปิดเอาเมทัลไฮตอนนี้ก็แล้วแต่นะครับผม อ่า โอเค ก็โบลอสนะครับ อาวุธสอง กาโร่อาวุธสอง อ่า แต่ละตัวนะครับ อาวุธสองดาว อุ้ย อย่างน้อยก็มีตัว buff ความเร็วอย่างโซนิกนะครับ แล้วก็มียุงไล่ตีนะ โกเคสึควรเอาเข้าทีมหรือเปล่า อือหือ คิดหนักเลย ควรเอาเข้าทีมแทนโบลอส แต่พลังแบบ มันลดลงอ่ะ เห็นแล้วใจคอไม่ดีนะ อ่ะ ขอย่างก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเขตอะไรที่สิ้นสุดกันเลย ตอนนี้ก็หกโมงเช้านะครับ ฝนตกไปทำงานไม่ได้เราก็มาอัดคลิปกันก่อนนะ อ่ะ โอเค อืม มาดูครับผมว่าเราจะได้สู้กับใคร อัน ยี่สิบ ล้านใช่ปะ ยี่สิบ ล้าน ลองสู้เลยแล้วกันนะครับผม ทีมที่ใช้เราไม่ได้ใช้ยุงเหรอ ใช้เป็นเกลวินเหรอ เอายุงเข้าดีป่ะ โอ้โห คิด คิดหนัก คิดหนัก คิดหนักมาก อยากเอายุงเข้าอ่ะ ลองก่อนนะ อ่ะ โอเค ลองดูครับผม มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่า ซึ่งซอมบี้เขาก็ ห้าดาวม่วงด้วย แต่ว่าโซนิกเราก็ยังเร็วกว่านะครับ อ่ะ โซนิกฝังสี่เงาไปก่อน โอเค แล้วยุงก็ไล่ตีครับผม ตอนนี้ยุงมีไล่ตีตั้งแต่ turn แรกนะครับ หมายเลขจู่โจมครับ อ่ะควรเอากาโร่แทนโบลอสนะ แบบสลับตำแหน่งอะ เรื่องหินทำลายฟ้า อ้าวเราใช้เป็นคอเกริวเหรอ ใช้เป็นคอเกริวนะครับผม อายุงจู่โจมพริบตาไป อือหือ เรียกได้ว่ากินกันยากเลยครับ อ่ะระเบิดถล่มดาวเรียบร้อยครับผม ทัตสึมากิตุยไปนะ แต่เดี๋ยวก็ฟื้นมานะครับ เพราะว่ามีแมวสกัดอยู่ใบมีดหมุนวน อ่าโอเคมาเลยจู่โจม มารัวๆครับผมสำหรับทีมของเขา กาโร่จู่โจมมาละอือหือ โลอมตงอมตะนี่คือหายด้วงต่อยธรรมดาคือแรงแล้วครับผมให้ตีธรรมดาแหละดีแล้ว ตอนนี้ถ้าเรากำจัดกาโร่ไปได้เราก็โอกาสชนะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ มาแล้วครับขวานสับยักษ์ใหญ่ แน่นอนว่าเป็นการชุบชีวิตทัตสึมากินะ ทัตสึมากิกลับคืนมาครับผมพร้อมเรื่องหินทำลายฟ้าที่ซึ่งแบบเบาบางนะ แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้ามาอีกทีครับผม อือหือ เรียกได้ว่าโดนสถานะกันรัวๆโดนคำสาปไปครับ กาโร่ตีธรรมดาโอเคยุงไล่ตี อ่ะกาโร่ขวนด้วงครับ หมาเหล็กจู่โจม อ้าวเต็มที่เลยครับใบมีดหมุนวน โอเคเลื่อนหินทำลายฟ้าเขาใส่เราแบบรัวๆเลย กะจะไม่ให้เราเล่นเลยเหรอเนี่ยยังไม่จบรอบแรกเลยนะ มาแล้วครับผมมือมีดคุมนรก สับทีบอกเลยว่าหงายครับเรียบร้อยครับผมทัตสึมากิตายนะ โซนิกฝังสี่เงา ตามด้วยยุงไล่ตีครับชึบชับชึบชับอือหือ อ่ะโอเคกาโร่ตีมาแล้วก็ไม้เล็กจู่โจมอีกแล้ว โซนิก ไอโซนิกอะไรล่ะ ซอมบี้ใบมีดหมุนวนมา ต่อไปการโจมตีของยุงครับผมจู่โจมพริบตา อือหือหนาตึกหนามาก โบลอสระเบิดถล่มดาว เอ้ยนี่แหละ กาโร่กาโร่เห็นเลือดจริงแล้วตอนนี้ ใบมีดหมุนวน อ่ะติดโล่อมตะครับผมโดนกาโร่ข่วนแต่เกริวตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หมายเลขจู่โจม โอเคเอาเต็มที่ครับ กาโร่จู่โจม ดวงเรายังไหวอยู่แล้วเขาก็โดนสะท้อนตุยไปนะแล้วก็ต่อยธรรมดาใส่แมวสกาดครับ ยุงไล่ตีต่อด้วยตุยเลยหรือเปล่า อ่ะกาโร่ขวนกาโร่กาโร่ของเขาติดไม่ย่อทอครับ แล้วก็ฟื้นมาครับผมแมวสกาดนะตามด้วยขวานสับยักษ์ใหญ่ต่อครับ อ่าทัตสึมากิกลับมาครับผมพร้อมเลื่อนหินทำลายฟ้านะ ตอนนี้อยากกำจัดกาโร่ไปแล้วนะ อ่ะเลื่อนหินทำลายฟ้าอีกที อือหือ อืมตีธรรมดาไปครับ แมวสกาดโดนยุงไล่ตีไปอีก ลงไปนอนกับพื้นอีกรอบครับผม เข้าสู่รอบที่สามครับตอนนี้ โซนิกฝังสี่เงาไป อัศวินตอนนี้เห็นเลือดจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดนยุงไล่ตีด้วยอื้อหือเหลือเลือดแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะ หมาเหล็กจู่โจม อ่ะใบมีดหมุนวนขอขอโกงหน่อยได้ป่ะเหมือนพลังงานเราจะไม่พอ อ่าเลื่อนหินทำลายฟ้า โอเค อ่ะยุงตีธรรมดาไปชึบชับชึบชับ เรียบร้อยตุยไปนะ ตามด้วยระเบิดถล่มดาวครับ จะเก็บไปเลยหรือเปล่า ถ้าไม่เก็บมียุงซ้ำต่อ โอ้โหไม่ยอมตายจริงๆสำหรับกาโร่ อ้าวตุยสักทีครับผมตีธรรมดาไป ดวงเรา ยุงไล่ตีต่ออือหืออีกนิดเดียวแมวสกัดฟื้นมาพร้อมกับชุบชีวิตอีกแล้ว ขวานสับยักษ์ใหญ่ ชุบใครมาอ่ะชุบอัศวินมาโล่งใจหน่อยครับผมไม่ได้ชุบตัวอื่นนะ อ่าเบาบางครับผมมาเลขจู่โจม อ่ะกาโร่ตีไปครับ หมดหรือยังเนี่ยยุงไล่ตีอ้าวเรียบร้อยครับผมแมวสกัดตาย อ่ะปล่อยออโต้ไปเลยตอนนี้ชนะแล้วเราก็ปล่อยออโต้นะ โอเค ใบมีดหมุนบนมาครับผมเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ น่าจะโดนระเบิดถล่มดาวตุยอ้าวจู่โจมพริบตาตุยนี่แหละเผลอๆอ่ะ อ้าวไม่ตุยครับผมไม่เป็นไรนะระเบิดถล่มดาวต่อ เรียบร้อยครับผมยุงไล่ตีซ้ำต่อด้วยอ่ะ ชนะได้แบบตึงๆมือ อีกสักรอบสองรอบแล้วกันนะครับผมสำหรับเช้านี้นะ เช้านี้แต่ลงคลิปตอนห้าโมง อ่าสูงสุดคือสิบล้านอะ เอาใครลงดีกาโร่เปลี่ยนตำแหน่งแต่โบลอสก็แรงเอาแบบนี้แล้วกัน โหก็อยากเอาลง ซุยริวก็มี skin อ่ะโอเคของดีทั้งนั้น มาถึงเราก็ได้เปิดก่อนครับผมก็สู้กับพอเกริวเหมือนกับเรานะ โซนิกเปิดก่อนครับผมฝังสี่เงาชิบชับชิบชับแน่นอนว่าต้องติดโล่อมตะอยู่แล้วนะ ยุงไล่ตีครับผม กาโร่ขวนไปนะ หงลูกไฟครับผมนึกว่าเป็นนกร่างสองเป็นนกร่างแรกนะ เคริวต่อครับอือหือ จู่โจมบ้าคลั่ง เอาเต็มที่เลยครับผมแต่เขาตีเบาเหลือเกินกาโร่จู่โจม นกอมตะก็ต้องลงไปนอนกับพื้นนะ ตามด้วยโบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว เรียบร้อยครับผมติดโล่อมตะพร้อมกับยุงไล่ตีปุย อ่ะกาโร่ขวนไปครับ อ่าตีธรรมดาไป ติดโล่อมตะกันทั้งทีมแล้วเหลือแค่เกริวกันชุบตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมที่ไม่ติดโล่อมตะนะ อ่ะตีธรรมดาไป โอเคยุงไล่ตี อ่าเกริวครับผมอันติ อ่ะตีมาหนึ่งที อ่าฟื้นฟื้นพลังฟื้นพลังมาโดนคำสาปไปครับ ยุงตีตัวแบบ <laughs> ตัวติดโล่อมตะ มาแล้วครับผมอัศวินสุนัขออกรบชิบะบอมแน่นอนครับผมว่าต้องโดนด้วงสะท้อนไปนะ ด้วงถอนไปดิ ตูมติดโล่อมตะครับ ย่อยยับในดาบเดียวแน่จริงก็ตีด้วงครับอย่ามาตีตัวนี้เลย โอ้โห ดัน ไม่เอาด้วงนะครับผม แต่จักรพรรดิเด็กตายแล้วนะตอนนี้นะ มาแล้วครับย่อยยับในดาบเดียวนี่แหละที่ต้องการใส่ด้วงเราเต็มที่เลย เอาเลยครับผมใส่ด้วงเราเน้นๆเลยนะ นั่นแหละครับที่ต้องการ ตุ้มเรียบร้อยครับผมโดนสะท้อนตายไปนะ อ่านกอมตะฟื้นมาตีธรรมดาใส่ด้วงก็ต้องโดนสะท้อนไปนะ สะท้อนแต่ยังไม่แรงพอนะครับ ฝังสี่เงา โอ้โหดันโดนตัวโล่อมตะนะมันก็ต้องโดนอยู่แล้วเพราะว่ามันเหลือตัวเดียวนะ อ่ามาแล้วครับผมลูกไฟอีกที อืมเบาบางครับสองร้อยนะ damage ที่ตีเราเข้า อ่านกอมตะลงไปนอนกับพื้นกาโร่จู่โจมใส่ดาร์คชายครับผมดาร์คชายรอดไหมไม่รอดแล้วครับดาร์คชายตุยเป็นที่เรียบร้อยตามด้วยโบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว ยังมีโล่อมตะช่วยอยู่ครับสำหรับอะตอมิกนะ เกริวน่าจะหมดโล่อมตะแล้วแหละโอเคตีธรรมดาดุงตีธรรมดาไปเหมือนกัน อ่ะเกริวก็ตีธรรมดาครับ โอเค อ่า อันติมา ไม่มีฮิวเลือดตัวเองด้วยแฮะเมื่อกี้ ถึงจะมีฮิวเลือดตัวเองก็เถอะ แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ อ่า ย่อยยับในดาบเดียวขอเน้นๆใส่ด้วงอ่ะ แค่นั้นเลย ถ้าเน้นๆใส่ด้วงนี่คือเกริวน่าจะตายหรือเปล่า โอเค เรียบร้อย เกริวเรียบร้อยไหม โอ้โห ไม่ตายครับผม มีโล่อมตะอีกรอบเหรอ นึกว่าหมดแล้วนะครับ ยังมีอยู่นะ อ่า ฟื้นมา ฟื้นมา โซนิกฝังสีเงาใส่ตัวโล่อมตะเหมือนเดิม โอเค ยุงไล่ตีไปครับ อ่า แล้วก็หงลูกไฟ ตูม เกริวอันติ อ่า กาโร่จู่โจมครับผม หลับเลยหรือเปล่านกอมตะรอบนี้ ยังไม่หลับนะ ยังตายเกิดได้อีก อื้อหือ เกรียนเกิน ระเบิดถล่มดาวครับ ไม่รอดแล้วนะ อะตอมิก เรียบร้อยครับ อะตอมิกตายแล้วก็ตายไปพร้อมกับเกริวนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะ เช้าๆแบบนี้นะครับ ไอ ดี นี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท พลัง สามสิบสอง ล้านนะครับ เห็นแบบนี้นะ พลังก็ สามสิบสอง สามสิบสาม ล้านเลย อ่า ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ แล้วตั๋วดำคือเยอะมาก เกือบ สามร้อย ใบ ถ้ารวมๆวันที่หนึ่งที่ตัวใหม่จะเข้านะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ